กับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Age of Khagan สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมว่าแนวทางการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล1ถึง100นะเราจะมีวิธีการเก็บยังไงควรจะเก็บที่ไหนบ้างตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่นะรวมถึงการเปลี่ยนของสวมใส่ด้วยนะผมว่าเราควรจะใช้ของสวมใส่แบบไหนดีถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับในเกม Age of Khagan นะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็อย่างที่ว่านะครับผมเราจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวล1ถึง100 แล้วก็การทำของสวมใส่ด้วยนะครับผมทีนี้เรามาหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่านะครับหัวข้อแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องการเก็บเลเวลนะครับผมจะแบ่งเป็นช่วงทั้งหมดนะฮะหลักๆคือ 5 ช่วงนะครับผมในช่วงแรกเลเวล1ถึง30นะครับผมแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเก็บเลเวลที่เมืองเกิดได้เลยนะ เมืองนี้เนี่ยจะเป็นเมืองของสีน้ำเงินนะครับผมเพื่อนๆสามารถออกนะครับออกไปด้านนอก map เพื่อเก็บเลเวลได้เลยส่วนใหญ่เนี่ยใน map เนี่ยยิ่งเราออกไปลึกเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะอยู่แค่หน้าเมืองแล้วก็ถัดๆไปเนี่ยเราก็ค่อยแบบว่าออกไปไกลขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อนๆอยากก้าวกระโดดนะครับผมถ้าเกิดว่าก้าวกระโดดไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตายได้นะครับเพราะว่า monster มันค่อนข้างโหดนะ เราเนี่ยค่อนข้างจะตัวบางแล้วก็ช่วงแรกก็อาจจะตีไม่ค่อยแรงมากนะครับวิธีการแก้ปัญหาในช่วงแรกเนี่ยไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆสามารถตรงนี้เลยนะใน cash shop ครับผมที่คุ้มมากๆก็จะเป็นพวกอาวุธนะฮะตรงนี้เราจะเรียกว่าอาวุธ อีเวนต์นะครับอาวุธอีเวนต์1แล้วก็อาวุธอีเวนต์2อาวุธอีเวนต์1เนี่ยเราจะใส่ได้ตอนเลเวล10เอาจริงแล้วเนี่ยอาวุธอีเวนต์1เลเวล10ก็จริงครับแต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยมันเทียบเท่ากับ อาวุธแบบ80เลยนะครับเกือบเท่าอาวุธ80เลยนะประมาณนั้นเลยคือซื้ออันเดียวนี้คือใช้ยาวๆยัน80เลยครับผมเช่นเดียวกันครับ armor นะครับชุดป้องกันเนี่ยก็เหมือนกันจะเป็นชุดอีเวนต์นะฮะตรงนี้เพื่อนๆจะใส่เลยก็ได้นะเพราะว่าพลังป้องกันมันเทียบเท่ากับของ80เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะฮะเป็นวิธีการทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัวแรงขึ้นตัวหนาขึ้นตีแรงขึ้นนะครับผมนี่ก็เก็บเลเวลตาม monster ตามตัวทั่วไปนี่นะครับนี่สามารถปล่อย bot ได้เลยนะครับในช่วงแรก อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงแรกผมแนะนำว่าไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามเนี่ยผมแนะนำให้อัพ VIT เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่ามอนมันค่อนข้างโหดนะฮะถ้าเพื่อนไม่อัพ VIT เลยเนี่ยจะยืนใน monster ไม่ค่อยได้อะจะโดน monster ตีตายแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าเป็นโบนัสเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปอัพ VIT ทีหลังเนี่ยถามว่าอัพได้ไหมอัพได้แต่ว่าไอ้พวกโบนัสเราก็จะไม่ได้นะครับแนะนำให้อัพตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยนะแล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะลง VIT เท่าไหร่ส่วนตัวผมลงที่150ก็พอยืนไหวได้แล้วนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่อาชีพด้วยนะอาชีพผมมันมีแบบว่า summon มันแทงได้ไง มันก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ต้องถึกมากเท่าไหร่อาชีพอื่นอาจจะต้องอัพเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมอย่าลืมค่า DEX ด้วยนะค่า DEX ก็จำเป็นต้องอัพด้วยเพื่อความแม่นยำนะครับ เราจะอยู่เมืองเกิดเนี่ยจนถึงเลเวล30เลยนะครับค่อยๆเนี่ยค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าตรงนี้ monster มันเลเวลน้อยไปแล้วเพื่อนๆก็ลงเข้าไปข้างในลึกเข้าไปอีกนะครับพอ monster ข้างในเนี่ยก็จะเลเวลสูงมากกว่าเดิมนะครับหลังจากที่เก็บเลเวลจน30แล้วนะครับผมให้ warp กลับเมืองครับก็สำหรับวิธีการกลับเมืองนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ Return Scroll ตรงนี้เลยนะหรือไม่ก็ถ้าไม่มีจริงๆมันแถมน่าจะมาทุกคนนะ5ใบนะครับซื้อได้ที่ร้านขายยานะครับตรงนี้นะ กด use ได้เลยนะครับนี่เราก็จะกลับเมืองมาเพื่อนๆสามารถคลิกที่ใน map ได้เลยนะครับผมเห็นไหมที่เขียนว่า warp เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเป็น warp ใน map ไป map PVP นะส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็น warp ที่ไปเก็บเลเวลนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกแล้วก็กดคำว่า travel ได้เลยนะครับตัวละครเราก็จะเดินไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ นี่หลังจากที่เลเวล30เนี่ยแนะนำนะครับถัดไปเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น map เลเวล30ขึ้นไปนะครับผม เป็นเมืองหิมะนะครับเราจะเรียกว่าเมืองหิมะนะครับ map ถัดไปเมืองหิมะจะชื่อว่าลูบลินนะครับผมตรงนี้นะLU นำหน้านะครับตรงนี้สามารถวับไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะคลิกเลยแล้วก็กด confirm ครับ หลังจากนั้นตัวละครเราก็จะทำการวาร์ปไปที่เมืองหิมะเลยนะครับ นี่พอถึงเมืองหิมะแล้วเนี่ย มันจะมี NPC อยู่ในเมืองเลยนะตรงนี้ NPC เนี่ยเพื่อนๆจะใช้งานบ่อยนะ ยาเนี่ยจะเป็นยาขวดใหญ่เพื่อนๆสามารถมาซื้อยาตรงนี้ได้เลยนะครับมียาเลือดแล้วก็ยา mana แล้วก็ Return Scroll พวกนี้สามารถมาซื้อได้เลยนะครับสามารถซื้อขายของตรงนี้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ออกไปเก็บเลเวลเหมือนเดิมครับผมออกไปข้างนอกเลยเนาะก็ไล่นะครับผมก็ไล่เหมือนเดิมเลยนะฮะถ้าเกิดว่ายิ่งไปลึกเท่าไหร่เนี่ยมอนก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้ก็เก็บเลเวลได้เลยนะครับปล่อย auto ไปได้เลยหรือว่าใครจะเล่นมือก็ได้นะครับแต่แนะนำ auto มากกว่านะครับ นี่ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยใครที่ดองวิทนะครับผมใครที่อัพวิทไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็น่าจะมีเลือดพอสมควรแล้วคิดว่าน่าจะยืนชนมอนได้ดีมากๆแล้วนะครับ มันจะต่างกับคนที่ไม่อัพนะแนะนำเลยนะครับผมวิทสำหรับเกมนี้สำคัญมากๆเราจะอยู่เมืองหิมะนะครับจนไปถึงเลเวล55เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลไปยาวๆเลยนะครับจนเลเวล55พอเลเวล55เนี่ยก็อย่างเช่นเคยนะครับผมตอนก็กลับเมืองเหมือนเดิมนะครับกลับเมืองเหมือนเดิม หลังจากกลับเมืองแล้วก็ไปที่ warp นะครับ นี่เหมือนเดิมเลยนะครับก็ กลับเมืองใช้ warp กลับเมืองเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ warp เมืองหิมะเนี่ยตัว warp จะอยู่ด้านหลังนะครับ วิธีหา warp ง่ายๆก็ตรงนี้ก็ได้นะครับอ๋อตรงนี้ไม่ขึ้นแล้วนะครับขอไปด้วย <laughs> โอเค ตัว warp จะอยู่ทางนี้นะฮะนี่พอเลย55แล้วเนี่ยถัดมาเราจะเรียกว่า Iron Dungeon นะฮะสามารถเก็บเลเวลได้ตั้งแต่เลเวล55ถึง75เลยนะครับสามารถ warp ไปเลยนะครับนี่ confirm ครับก็ออกไป หน้านะครับผมหน้าเมืองแล้วก็ทำการฟาร์ม monster ได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยใครที่ได้ซื้อเซตฟาร์มนะครับที่เป็นเซตอีเวนต์เนี่ยสามารถใช้ยาวๆได้เลยนะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจนกระทั่งเราแบบ80เลยนะครับใช้ยาวๆได้เลยแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อเซตเนี่ยก็เปลี่ยนตามช่วงเลเวลถ้าเกิดว่าเรา drop ของมานะครับผมส่วนใหญ่ drop ของจากมอนเนี่ยจะเป็นมีเกรดสีขาวกับสีเขียวถ้าเกิดตรงอาชีพก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ตรงก็ พยายามหาเพื่อนแลกก็ได้นะครับผมถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนหลายๆคนหรือว่า คือก็ drop จนได้นะครับเพราะมันไม่ได้ยากมากนะครับการ drop item นะ นี่ก็สามารถฟาร์ม map นี้ไปได้ยาวๆอีกเช่นกันนะครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆนะหน้าเมืองก็เนี่ยเลเวลจะอยู่ประมาณนี้นะครับ56แต่ว่าถ้าเกิดว่าไกลๆกว่านั้นเนี่ยมันมีเลเวลแบบว่า70ก็มีนะครับ60 70ก็มีแต่ต้องอยู่ลึกกว่านี้อีกนะครับเราจะเก็บที่ Iron Dungeon เนี่ยจนถึงเลเวล75นะครับ55จนถึง75เนี่ยเราจะอยู่ที่นี่นะฮะหลังจาก75แล้วเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งเกือบ end game แล้วนะอีกที่หนึ่งเราจะอยู่ที่นั่นนานหน่อยนะครับ จะเป็นลาวานะครับผม ไปเก็บที่ลาวาต่อนะครับ ตรง Iron Dungeon ตัว warp ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถคุยได้เลยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว Lava Canyon นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะอยู่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ จะอยู่ลาวาเนี่ยจากเลเวล75นะครับจนถึง เลเวล95เลยครับผมกว่าที่มันจะปลดแบบใหม่เนาะ ก็สำหรับ map ลาวานี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ monster ก็ค่อยๆเลเวลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต้องทำใจนิดนึงว่า map ลาวาเนี่ยคนเก็บเลเวลจะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเราจะอยู่ map ลาวาค่อนข้างนานนะครับเพราะเนื่องจากการที่ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นเร็วก็จริงนะครับผมแต่ว่าสักพักหนึ่งเลเวล80 กว่าๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นช้าแล้วนะครับผมเราจะอยู่ที่นี่ยาวยัน95เลยแล้วค่อยไปที่สุดท้ายนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมยังไม่ถึงที่สุดท้ายนะ ก็อาจจะยังแนะนำได้ไม่มากยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ฟาร์ม map ลาวายาวๆไปก่อนนะครับจน95เลยนะฮะ ส่วนของสวมใส่เนี่ยอย่างที่บอกครับผมว่าของสวมใส่เนี่ย เวลา อาวุธอีเวนต์นะครับผมเราจะสามารถเปลี่ยนออกได้ตอน map ลาวานี่แหละครับเราจะใช้ของ80แทนได้เลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยป้องกันมันเท่ากันนะครับกับของอีเวนต์ จริงๆใครที่มีอีเวนต์ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับผมจนกว่าคุณจะ drop ของ90มานะฮะแต่อันนี้ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมเบื่อชุด costume ข้างนอกแล้วจะเปลี่ยนแบบนี้บ้างนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผมวิธีการเก็บเลเวลให้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยใน Cash Shop ครับผมมันจะมีนะครับผม item ที่ชื่อว่า EXP Rate ตรงนี้นะฮะนี่มันจะเพิ่ม EXP 40% จำนวน1วันนะครับ40 บาทนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวนะครับประมาณนะครับ40เพชรในเกมแล้วก็ประมาณ40 บาทนะครับสามารถกดได้เลยถ้าเกิดว่าใครรีบเวลนะถ้าใครไม่รีบก็เวลเรื่อยๆได้แต่ว่า ก็ค่อนข้างนานหน่อยอย่างที่บอกนะครับผมก็เพราะมอนเนี่ย มันต้องแย่งกันนะครับคนเก็บเลเวลที่ map นี้ค่อนข้างเยอะนะณปัจจุบันเนี่ยกว่าที่เลเวลจะ 95 น่าจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเกมแนว MMORPG ที่มีกลิ่นอายเป็นเอกลักษณ์นะครับผมต้องมาเล่นเกมนี้เลยนะ AgeOfKhagan นะครับโดยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมทั้ง iOS Android แล้วก็ PC เลยนะฮะมีเวอร์ชัน PC ด้วย ตอนนี้ผมเล่นเวอร์ชันใน PC นะเพื่อนๆนะ สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมีอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปถัดไปมาอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่มารับชมกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ